ช่วงที่บางวันบางช่วงที่มีเหตุการณ์ตึงเครียดเหรอคะคุณแม่ทางคุณพ่อห่วงไหมบอกแม่คนลูกคนมากันอย่าง
ค่ะ
เออ 7 ตุลาอย่าง
เงี้ย เป็นห่วงนะ
7 ตุลาเป็นยังไง
เงี้ยอยู่ตรงไหนกัน
ค่ะ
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 7 ตุลาวันนั้นใช่ไหมวันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็อยู่ทำเนียบตอนกลางวัน
ค่ะ
พอตกประมาณสัก5
เออ
ทุ่มพอกำนันพูดเสร็จพี่ก็พาไปสภา
ค่ะ
พาลูก
ไปด้วย
พาหนู
วันที่ 6
พาไปด้วย
บอลน่ะเหรอคะ
ใช่ไหมวันที่6ใช่ไหมหมายถึงคืนวันที่6
คืนกลางคืนนั้นแหละ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อคืนวันที่6 ค่ะ
ไป ก็ไปแล้วน้องบอลเขาก็ชอบมากเลยตรงนั้นเพราะมันเป็นเขาดินไง
อ๋
อ๋
ชอบ
อ
อ
มากเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่อยากกลับแล้วกลับตี 2กว่าแล้ว
ค่ะ
กลับไล่ๆ
คืนนั้น
พร้อมไล่กับเรา
กับเราค่ะ
ตี 2 กว่า
ไม่เจอกันเราก็อยู่แถวๆนั้นอืม
อืม อื ม
ก็อยู่หลังเวทีเขาก็เห็นมีรูปสัตว์รูปสัตว์เต็ม
ค่ะ
ตรง
ข้างหลัง
ค่ะตรงกำแพงตรงสวนสัตว์ค่ะมีรูปสัตว์ค่ะ
ตรงกำแพงเขาเขียนรูปสัตว์ไว้
อืม
อืม
โอ้อยู่ถึงตี 2กว่า
ยังไม่ยอมกลับนะเพราะว่าพี่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนก็ถึง
ค่ะ
ค่ะ
ยอม
อื
อ
อื
ื
ม
ม
ม
พรุ่งนี้แม่จะมาอีกบอกหนูจะมาอีก
แล้วพอ ค่ะแล้ว หนูจะมาอีกอืม
จะมาอีก เออแล้วได้ข่าวตอนไหนอะได้ข่าวที่เขาเข้ามา ทำร้ายพวกเราอะ
ก็ตอนประมาณ6 โมงเช้านั่นแหละ
ก็คือดูจากทีวี
ค่ะ
ค่ะแล้วคืนแล้ววันที่7มาไหมคะพี่
วันที่7มาวันที่ 7 ก็ไปหาไปเยี่ยมตาก่อน
มาตอน
อ๋อค่ะ
อ๋อ
วันนั้นไปเยี่ยมตาก่อน
อืมไปเยี่ยมคุณ
ค่ะ
3 รอบวันนั้นมา 3 รอบ
ลุงจำลอง
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
สามรอบ
แล้วก็พาน้องมาที่
พาน้องมา
แล้วน้องเห็นข่าวในทีวีไหมคะ
ชมรม
เห็น
คุณแม่บอกน้องยังไงอะเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่เกิดขึ้นอย่างนี้
ตำรวจทำร้ายประชาชนฆ่าประชาชน
ก็นั่นแหละรู้ว่าฆ่าพี่โบอะไรรู้หมดอ่ะ
เหรอ
ไม่รู้หมด
ใครฆ่าพี่โบลูก
ตำรวจ
เหรอใครฆ่าสารวัตรจ๊าบ
อืม
ตำรวจ
หนูเคยเจอพี่โบไหมครับ
อืม
เคยเจอ
เหรอ
เหรอฮะ
ออกไปงานศพ
อ๋ออ๋ออ๋อวันที่ไปงานศพอ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
น้องไปงานศพ
เห็นเขาบอกว่า
ตอน
ด้วย
เป็นเขาไม่รู้ใครเป็นใครนะบางทีไม่รู้จัก
ทีม
อืม
ชื่อไม่รู้จักหน้า
งาน
ค่ะ
ทีมงานเทคนิคของเราบอกว่าโบเนี่ยจะนั่งใกล้ๆรถโอบี
แถวแถวรถโอบี
ค่ะ
ค่ะ
เวลาน้องโบมาเนี่ยเขาบอกเขาจำได้น้องคนนี้สวยแล้วเขาชอบมองกันจะนั่งใก่
ค่ะ ใช่ ใช
อ๋อ
ล้ๆรถโอบีแต่ว่าน้องบอลเขาจะเป็นดาราอยู่แถว
ค่ะ
เขาอยู่แถวหน้า
หน้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
อืมรู้จริงๆนะเนี่ยอืมรู้หมด
เออ
รู้
ค่ะ
แล้วเราบอกลูกยังไงอ่ะภาพมันโหดบางคนไม่อยากให้ลูกเห็นภาพแบบนั้นแต่ว่าอันนี้ต้องดูข่าวอยู่อย่างเงี้ยเราสอนลูกยังไงอะคะ
ก็ต้องให้ดูอ่ะเพราะว่ามันยังไงก็ต้องพ่อแม่ดูอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ดูแต่ว่าเราก็ดูไปแล้วก็สอนเขาไปด้วยใช่ไหมคะ
อธิบายให้เขาฟังใช่
อธิบายว่าตำรวจเนี่ยเขายิงอะไรเงี้ย
อื
ค่ะ
เขาร้องไห้ไหมคะ
ม
ตอนนี้ก็กลัวนะ
กลัวไหมตอนเห็นข่าวอ่ะลูก
อืม
ตอนเห็นภาพ
กลัว
กลัวเห็นตอนที่เขายิงกลัว
ค่ะ ค่ะ
เหรอแล้ว
แล้วตอนนี้กลัวไหมครับ
กลัว
อ้าว
เหรอกลัวกลัวแล้วทำไมถึงกล้าไป
กลัวเขาก็ยังกลัวอยู่
ก็ตำรวจมันยิงพี่ปอ
อืมเขาก็เลยต้องไปไง
อืม
อื
เออเขาเลยต้องไปหนุนเราต้องไปกู้ชาติไป
ม
ค่ะ
กับคุณแม่แล้วคุณพ่อห่วงไหมคะช่วงวันที่แบบตึงเครียดตึงเครียดมีสถานการณ์ตึงๆอะค่ะ
ก็มีเป็นบางทีก็ไม่อยากให้ลูกมากลัว
ค่ะ
ค่ะ
กลัวคนจะเหยียบอะไรเงี้ยเผื่อ
ค่ะ
ค่ะ
วุ่นวายใช่ไหมแต่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่กลัวเพราะอยู่ทำในทำเนียบมันไม่น่ากลัว
ค่ะ
อืม ก็คือทุกวันที่มานี่คุณพ่อขับรถมาส่ง
มาส่ง
แต่
ค่ะ
แต่ขากลับก็
ขากลับสองแม่ลูกกลับกันเองอื
มีแท็กซี่ ก็
อืม
ม
พันธมิตรไม่มีป้ายพันธมิตรก็ไม่กลับ
ค่ะ
อืมอ๋ออ๋อน้องบอลจะดูก่อนว่าแท็กซี่พันธมิตรหรือเปล่าอืม
มาคืนนะต้องมีรู้ มีป้ายหรือเปล่าไม่มีป้ายไม่ไปอ่ะ
แล้วอ่านหนังสือออกก่อนเนี่ย
จำป้ายได้
อ่านออกไหม
น่ารัก
อ้าวอ่านออกจริงเหรอ
เขาจำเด็กเขาจำสัญลักษณ์เก่งไงเด็กจำสัญลักษณ์เก่ง
เขาจำสัญลักษณ์ใช่อืมต้อง
อืม
ที่เป็นรูปเป็นเข็มกลัดเป็นรูปในหลวงอันนี้เขาก็รู้หมดนะ
มีป้าย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นยามเพื่อแผ่นดินเขา ให้หยิบรูปในหลวงก็หยิบมาได้ที่เขาเอามาให้ดู
ค่ะ
อื
อืม
ม
เป็นโลโก้
ค่ะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวให้เล่าดีกว่าป้ายแท็กซี่พันธมิตรเป็นยังไงน้องบอล
เป็นนักรบชีวิตใจ
อ๋อ
เอานักรบผิวใจไม่ใช่ของกากลูก
อ่า แล้วอยู่ตรงไหนของแท็กซี่หนูถึงรู้อ่ะ
แขวนไว้ตรงไหนลูกป้ายอยู่ตรงไหน
ป้าอยู่หน้าจับตี้
ค่
อ๋อ
หน้า
อยู่หน้าแท็กซี
ะ
หน้าแจ๊บจี้หน้าแจ๊บจี้
อื่ม ค่ะอย่างนี้
อืม
อ่า
แท็กซี่ก็รู้จักน้องบอลกันหมด
รู้จักบางคนก็ว่าโอ้นี่เหรอได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวจริงสัก
อ่
อ่าใช่เพราะพี่
ที
า
แท็กซี่เขาฟังจากวิทยุใช่ไหมคะ
ดารา ระดับดารา
ค่ะ
ก็เห็นเนี่ยเรียกน้องบอลน้องบอล
ค่ะ
พอขึ้นแท็กซี่ปุ๊บก็
เรียกอะไรอ่ะ
จะบอกว่าน้องบอลบอกเองนะแม่อยู่ซอยไหนต้อง
เรียกอะไรอ่ะ
อื
บอกเอง
เออ
ม
เออบอกแท็กซี่เองได้ด้วย
บอกเองบอกทางได้หมด
เหรอ
โอ้โห
เก่งเนาะอืมฉลาดจัง
เออแต่ไม่ต้องบอกหน้าจอนะลูก
<laughs> ฉลาดอย่างนี้เรียนเก่งไหมคะคุณแม่อยากรู้ภาษาอาจารย์ <laughs> ค่ะ
ก็ เรียนเขาก็ไม่ค่อยเรียนอะไรเท่าไหร่ช่วงนี้แบบเขียนตามเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่เด็กอะเนาะไม่ได้เรียนอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาเขียนหนังสือแปลกนะเขียนตามกับหลังอ่ะเขียนจากหางมาหัว
อ๋อค่ะ
เขียนซ้ายหรือขวาคะ
เขียนฝา
แต่ว่าเขียนจากท้าย
ค่ะ ท้ายขึ้นมา
เขียนตามเส้นก็เขียนจากตอนจบมาค่ะที่หัว
ค่ะ
อ๋อเหมือนสระอู
นี่ยัง
เหมือน
ก็
หนักใจอยู่นะ
เขากลับใช่ไหมคะต้อง
ค่ะ
ครู
ค่อยๆสอน
ครูเขาสอนแบบนั้นหรือว่าเขากลับเอง
ไม่เขาเป็นของเขาเอง
น้องเขากลับเอง
หนูก็พี่ก็
ค่ะ
ค่ะ
สอนว่า
ค่ะว่า
เขียนตาม
ต้องขึ้นมาใหม่อืม
แต่พอเผลอก็เป็นอย่างนั้นอีก
ค่ะ
<laughs> ค่ะเด็กฉลาดอย่างเงี้ยเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายคะคุณแม่
เลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยาก
ค่ะ
เขาจะพูดอะไรเขาจะเชื่อไง
เทียบ
อืม
เทียบกับลูกคนโตนี่น้องบอลกับพี่คนโตนี่ใครเลี้ยงง่ายกว่ากันคะ
คนโตเลี้ยงยากกว่า
เหรอ
อืม แล้วน้องบอลนี่อยู่ที่บ้านนี่ดื้อไหมคะหรือซนไหมคะ
ดื้อเหมือนกันแหละ
อ้าว
<laughs> ฉลาดไงฉลาดก็จะดื้อจะซนหน่อยค่ะ
อ่ะมีคนบอกนะ มีคนแอบเมาส์
ค่ะ
บอกว่าน้องบอลนะดื้อยอมลุงคนเดียว
จริงเหรอคะคุณแม่จริงเหรอคะ
<laughs> ยอมลุงจำลองคนเดียวจริงไหม
จริงไหม
น้องบอล
จริงไหม
จริง
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะทำไมหนูต้องยอมลุงจำลองด้วยล่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ คุณลุงดุเหรอ
ไม่ดุ
แล้วทำไมถึงยอมเขาอะลูก
อ่ะ
เพราะแม่ตีหนู
โอ้แม่ตีหนู
<laughs> ประกาศออกทีวีเลยนะ
แม่ตีหนูได้ไงล่ะ
จริงป่ะ
เพราะหนูรักลุงจำลองไอ้ยคุณตาจำลองใช่ไหม
ใช่
ครับ
อื ม
แล้วพูดได้ไงนะพ่อแม่ตีหนูอะ
<laughs>
ฮะแม่เสียหายหลายแสนเนี่ยลูก
เช็คบินใช่ไหม
นักเป็น
<laughs> น้องบอลครับโตขึ้นน้องบอลอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นทหาร
อ๋อ เหรอคะ
แบบไหน
ไม่อยากเป็นตำรวจนะครับ
ไม่อยากเป็น
อืมทำไมหนูถึงอยากเป็นทหารล่ะครับ
อยากเป็น
อยากเป็นทหารใส่เสื้อใส่ชุดสีอะไร
ไต่ตุ๊ดเถ
สีอะไรครับ
สีดำ
สีดำเป็นทหารพราน <laughs> ใส่ชุดสีดำ อ๋ออยากเป็นทหารเหรอฮะ
แล้วทำไมไม่อยากเป็นตำรวจล่ะครับ
ไม่อยากเป็น
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นทหารเนาะ
เขาตอบ
แล้วเรียนเก่งๆนะจะได้เป็นทหาร
เขาตอบใสๆเนาะอยากเป็นไม่อยาก
อยาก
ค่ะ
เป็น <laughs> ตอบแค่เนี้ย
ไม่อยาก
เรียนเก่งๆนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนจะได้เป็นทหารแบบคุณตาจำลองสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรได้
อื
อ่
เนาะ
ม
าคุณตาเป็นขวัญใจของเขา
เขา มีโมเดลเขามี
เขามีโมเดลอยู่
พูดถึงคุณตาแล้วนี่คิดถึงคุณตาคุณตาคอยห้ามปรามเรื่องคำหยาบ
ค่ะเขามีต้นแบบ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วคุณแม่มณีรัตน์เนี่ยพาลูก4 ขวบมาเนี่ยบนเวทีเนี่ยบางครั้งก็มีถ้อยคำนะ คือสะใจเหมือนกันแหละ
อารมณ์อ่ะนะอารมณ์อ่ะ
อ่า
สะใจเหมือนกันแหละ
ค่ะค่ะ
อืม
บางทีมันก็สมควรโดน
อ่า
ค่ะ
นะใน
คือคน
อ่า
ความรู้สึก
ใช
ที่ไร้เกียรติ
เรา
่
มันก็สมควรกับคำพูด
อ่า
ใช่
ประมาณนั้นน่ะ
อ่า
แต่
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเรามีวิธีแนะนำลูกยังไงไม่ให้ลูกติดคำบางคำที่ไม่เหมาะกับเด็กนะคะ
บางที
ก็ต้องสอนก็เหมือนคำมาหยาบๆก็เปลี่ยนเป็นมาเบาๆหน่อยเหมือน
อ่า
ไม่ดีก็เหมือนชั่วอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาถามไหมคะบางทีเจอศัพท์แปลกๆ
เออเวลาเออเออ
ถามไหมคะ
ก็ถามเหมือนกัน
เจอคำหยาบๆแปลกๆไม่เคยได้ยินเพราะคำอย่างนี้
ค่ะ
บางที
เราไม่พูดให้ลูกฟังอยู่แล้วค่ะ
เออเขาถามไหม
ถาม
ค่ะ
อืม
แล้วสอนยังไง
แล้ว แล้วสอนยังไงคะ
เขาจะรู้ว่าเหมือนเราโกรธเราด่าเขาก็ด่าภาษาใต้เลยนะ
ค่ะอืม
แล้วเขาฟังภาษาใต้ออกไหมคะคุณแม่
ออกฟังออก
อ๋อ
ค่ะ
คุณแม่เป็นคนนครใช่ไหมคะ
นครศรีธรรมราช
และคุณพ่อล่ะคะ
ค่ะ
จังหวัดเดียวกัน
อ๋อค่ะ
อ๋อหนุ่มสาวจากเมืองคอนทั้ง
คนนคร
คราวนี้อยากจะทราบว่าอย่างต้องพบคุณลุงจำลองบ่อยๆเนี่ยไม่ทราบว่าคุณลุงจำลองเขาพูดอะไรกับคุณแม่บ้างคะเกี่ยวกับหนูบอน
คู่
ก็ถามว่าวันนี้มีคำใหม่ได้ยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขา
ภาษาผู้ใหญ่ใจดีอะเนาะค่ะ
ตอนนี้ก็จะให้คำตรงนี้มองให้มาเองนะแต่นี่ไม่ก็หาเองหาคำให้พูด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และล่าสุดเป็นคำว่าอะไรนะอะไรประชาชน
การประชาชน
อะไรนะน้องบอลครับ
ปาตาตนยวนตั้งการเมืองใหม่ อำนาจปฏิปไตยเป็นของประชาชนครับ
เอ๊
เอ๊
แกนนำรุ่นจิ๋วเรา
แกนนำรุ่นจิ๋ว
<laughs> ประชาชนร่วมสร้างการเมืองใหม่
เออ
ใหม่
อำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชนครับ
ประชาธิปไตยเป็นของประชาชน ครับ
เออแล้วเขาฟังไหมคะเวลาเขามานี่เขาฟังบนเวทีฟังไหม
ฟังบางทีก็บอกพอว่าใช่ไหมพอเขาถามมาใช่ไหมใช่
เนอะ
อยู่ที่บ้านก็เป็นนั่ง
เออ
ฟังหน้าจอ
ดูทีวีอยู่พอพูดอะไรชอบถูกใจก็ใช่
เออ <laughs> แล้วเขามีท่าทีแสดงให้คุณแม่เห็นไหมคะว่าเขาชอบคนไหนพูดมากที่สุด
ส่วนมากก็ชอบทุกคนเลยน้องบอลอะชอบ
เมื่อกี้เขา
อืม
ดู
บอกเขารักทุกคนไงห้าแกนนำเขารักทุกคนรักรุ่น
รักทุกค น
บางทีชวนกลับบ้านก่อนแม่อย่าเพิ่งกลับแต่แกนำยังไม่จบเลย
ลุงทุกคน <laughs>